กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Studio ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาก็จะมารีวิวเครื่องทำกาแฟอัตโนมัติค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องทำกาแฟ เป็นแบบแคปซูลนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่ทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกก่อน แล้วก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ หลากหลายรสเลยที่จะเลือกนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็จะกรอกน้ำเข้าไปใส่ในนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลากรอกน้ำเสร็จแล้วก็เอามาใส่ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาฝาปิด ด้านนี้ค่ะ ในส่วนของกาแฟนั้นนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายรสชาติเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอะค่ะ อยากจะ กินรสชาติไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ NESCAFE นะคะ เครื่องทำกาแฟแคปซูลของ NESCAFE ค่ะ นี่ค่ะ มีหลากหลายเลยให้เราเลือกนะคะ ชอบแบบไหน เดี๋ยววันนี้จะเอาเป็นสีส้มนะคะ นี่ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็เสียบไว้ในนี้ค่ะ แล้วก็เอาแก้วที่จะ มาลองไว้ หมุนอยากได้น้ำขนาดไหนก็หมุนเอานะคะ ตัวไฟสีแดงนะคะ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือใช้ได้แล้วกดแค่ตรงนี้เอง ไฟสีเขียวมันก็จะไล่ไปตามระดับน้ำนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม เราก็จะได้กาแฟแคปซูลแล้วนะคะ เครื่องชงกาแฟนี้นะคะก็จะเป็นแบบแคปซูลแบบออโต้ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะรังสรรค์กาแฟคุณภาพนะคะ ระดับมืออาชีพด้วยตัวคุณเองค่ะ พร้อมฟองละเอียดของกาแฟที่นุ่มนวล สามารถปรับความเข้มของกาแฟได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกอุณหภูมิน้ำและปริมาณน้ำได้ด้วยค่ะ พร้อมกับระบบควบคุมระดับน้ำอัตโนมัตินะคะ และฟังก์ชัน เอ็กซ์ แอล เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินเครื่องดื่มแก้วใหญ่ ประกอบกับแคปซูลอัจฉริยะนะคะ ที่ผนึกความสดใหม่ของกาแฟแท้คั่วบดไว้ภายใน ด้วยเทคโนโลยีเฉพาะนะคะ ที่ทำให้คุณดื่มด่ำไปกับกาแฟที่หอมกรุ่น หรือเครื่องดื่มอื่นๆได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้อีกด้วยค่ะ